แล้วก็ เด็กๆเหล่านั้นก็ใช้สิทธิพิเศษในการสำหรับวัตถุประสงค์ของการที่เรามาที่นี่นะครับ ก็เพื่อที่จะ แสดงเห็นว่า โรงเรียนกีฬาโรงเรียนต่างจังหวัดนั้น เด็กๆที่อยู่ห่างไกลศูนย์กลางนะครับห่างไกลจากกรุงเทพ สามารถที่จะเล่นกีฬาฟันดาบได้เป็นอย่างดีนะครับ กีฬาฟันดาบเป็นกีฬาสำหรับคนรวยเท่านั้นนะครับ ในยุโรปเขาว่าอย่างนั้น ในกรุงเทพก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่ 35 ปีที่ผ่านมาผมได้เดินทางที่เราได้เริ่มฝึกตั้งแต่เช้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่านักเรียนทั้ง3โรงเรียนสามารถแบบหลวมๆรู้แบบหลวมๆแต่ถ้าพวกเธอต้องการเอาจริงนะครับรอบที่2แล้วครับรอบนี้นะครับ บ้านน้ำบอกครับบ้านน้ำบอกเย็นนี้พวกเธอกลับไปดูโทรทัศน์ได้เลยนะ มันเป็นของไทยรัฐ
การจะบอกว่า มันเป็นกีฬาที่เข้าถึงยากนะคะเนื่องจากอุปกรณ์ที่ต้อง
แชมป์ฟันดาบโอลิมปิกไทยคนแรกของโลกได้เลยค่ะ
นายกเลยครับคนเนี่ย ศูนย์ โอเค เปร่ง ไอ้ ท่านมีวัตถุประสงค์ในการที่จะเผยแพร่กีฬาฟันดาบไปสู่ภูมิภาคนะครับ และก็ โรงเรียนต่างๆที่อยู่ห่างไกลศูนย์กลางกรุงเทพนั้น โรงเรียนไหนที่อยากจะมีกีฬาฟันดาบ เราก็จะเดินทางมาสาธิตมาสอนเด็ก โดยที่เราจะนำอุปกรณ์และโค้ชตลอดจนผู้ช่วยโค้ชและ สิ่งของ เล็กๆน้อยๆเราเดินกันแล้วไป5โรงเรียนนะครับ ก็มีโรงเรียน บัวหวันนะครับบางเลนนครปฐมนะครับ โรงเรียนบ้านไผ่ตาโมอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์นะครับ สองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับ โรงเรียน สองพี่น้องประถมนะครับ แล้วก็สองพี่น้องมัธยมนะครับ ที่อำเภอสองพี่น้อง แล้วก็โรงเรียนบรรหารแจ่มใส5นะครับ ประมาณ5โรงเรียน แล้วก็โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่6ครับสำหรับปีนี้ครับ แล้วก็เดินทางไป สาธิตไป หาพูดง่ายๆคือไปหาช้างเผือกครูพละ ให้มา ควบคุมเด็กในการที่จะ ฝึก กีฬาฟันดาบในตอนเย็นนะครับ เพราะว่าถ้าเรา มาฝึก กีฬาฟันดาบแล้วนักเรียนไม่มีใครเล่นต่อเลยเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรา คว้าน้ำเหลวนะครับ จะหายไปเลยทันที แต่ถ้าเรามีครูพละ หรือว่าครูคนหนึ่งคนใดที่ เสียสละในการที่จะคุมเด็กตอนเย็นมาทำท่าฝึกต่างๆ ซึ่งผมก็จะส่งมาทางไลน์นะครับว่า วันนี้ถ้าฝึกอย่างนี้อย่างนี้แล้วเด็กก็จะฝึกกัน โดยที่เรา วางอุปกรณ์ไว้ให้ที่โรงเรียน แต่ถ้าเราไม่มีครูควบคุมนะครับ เราไม่สามารถที่จะวางอุปกรณ์ไว้ได้นะครับ ก็ถือว่าโรงเรียนนั้นเราไม่ประสบ